ยวอยู่เลยนะ
ครับ
แล้วเจ้าการลากยังเดินอยู่เลยนะครับนี่คือข้อดีของสปีดแพนโก้เรา
ยังไปได้อีกแล้วยิ่งถ้าเอาไปแขวนนะอาจารย์
หัวมันจะเด่น
มันจะลงหัวมันจะเด่น
และจะสวยใช่ครับ
มันจะดูดซับเอาไอ้พวกที่ดิบๆอยู่ไปเลี้ยงหัว
ครับ ใช่ครับ
หัวมันก็จะตึงขึ้นตึงขึ้นเลี้ยมมองมอง
ครับเลี้ยง
<laughs>
พี่น้องมาแล้วครับสุดท้ายแล้ว4
เหลือจะขวด
ขวดสุดท้ายครับหมดแล้วมาเลย
พี่น้องเข้าใจไหมคำว่าเหลี่ยมมองมองอ่ะ
เอาเหลืออีก3 ขวดครับหันไปซื้อมือสมชายเพชรสันที่ร้านขายยา500 บาทจักบาท มึงนี่ก็ขายราคาเก้าแล้วครับราคานี่มวย
หน้าโรงเรียนอนุบาลนวลหน้าโรงเรียนอนุบาล
อาจารย์มาพานพี่หน่อยอาจารย์
ย่างชุมน้อย
มาหันมันออกหันหน้ามันออก อาจารย์มา นี่หันสเปกหันมือยับมาอาจารย์ อันนี้นะครับเราลงจริงปฏิบัติจริงแล้วเราขายสดๆได้
เลทให้เราคือว่าแล้ว
วันนี้เท่าแก่มาเองครับ เท่าแก่มาเอง
เอาหันไปทางบนหันไปทาง
นะครับ
หันอันนี้
เอามาพี่มาที่พี่ นะครับนี่คือ นะครับ อันนี้สโลแกนของเรานะครับท่านผู้ชมใหญ่ยาวเขียวแข็งตั้งทนนานพืชใหญ่พืชยาวพืชเขียวพืชทนพืชนานแต่ถ้าจะเอาคนทนต้องหลังไม้นะครับพี่น้องอันนี้ของพืชนะ อย่าไปสับสนกันเด้อบ่แม่นไปที่ใส่ผู้เฮียนนี่เขาบอกว่าถ้าพี่ได้ไปแล้วพี่จะใช้ถุงเสียถ้ามันซึมน่ะนมสิยาน แต่ผู้ชายได้ไปจะใช้ถุงกางเกงถ้ามันซึมหำสิยาน โอเคครับขอบคุณครับ เอาหน่อย
หัวมันน่ะ
โอ้ยสุดยอดแท้ครับ
ใส่ถุงผ้าให้มันโป๊บ่ได้หัวหน้า
ใส่ถุงผ้าโปลูกโบกดิ
บ่ได้ถือบ่ได้ผู้ยิงเงี้ยสิเตือน จับมาคือเก่าเลยถือค้อนเนี่ย
เหลือจะขวด
เหลือ3ครับเหลือ3 ขวด
แปลงนั้นเพิ่นบ่เอาไปกระตุ้นหัวหอมบ่แปลงนั้นไหม
แค่นี้ ราคานี้บ่ออกรายการบ่ได้ครับพี่น้องหูอยู่ แต่คันไปสถานีวิทยุไปร้านสมชายเพชรสันหรือร้านขายยาเขาขาย500บ่ลดจักบาท มื้อนี้เห็นพี่น้องมาหลายอาจารย์เราดีใจเราบอกเขาไล่จักบาทเลยมื้อนี้อยากให้ใส่ ถ้าผู้ใดใส่แล้วเตรียมได้ครับเสียเงินแน่นอนเพราะว่ามันงามแห้ง เพราะว่าจะได้เสียเงินซื้ออีกนะ
อันนี้ของเราของจริง แน่นอนเลยนะครับ
อันครับบักพริกนะครับบักพริกหน่วยสี่เหลี่ยม ออกจนไม่หู้ออกบักพริกนะครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
บาดที่นี่เขาฉีดบักแตง
ยัด
ฉีดบักโม่นะครับฉีดบักแตงบักโม่บักแป้งเนี่ยอย่าไปเก็บบักแตงมาลงแตงหอมเด็ดขาดนะครับ
ยัดเต็มเต็ม3 ตันได้ปะ
ฉีดอะไรหัวบ่ออกมันแสบหลาย
3 ตันกว่าได้ปะ
ได้อยู่ครับ
โอ้ย
ข้าเจ้าไปหักค่าดินค่ายังบ่นี่
เลยครับ
ก็
ฉีด
พวกฝุ่นพวกหยังเฮาขนลงมาครับ
ตะปวกจนฮอดเก็บ
ฮะ
หน่วยเหลี่ยมยบหนัก
พวก ขี้ฝุ่นพวกดินก็เฮาก็
หรือ ก้อนที่เน็ตจุ่มห้า
คาอยู่รถนี่ครับ
จุ่มแล้วหันหลังจุ่มปลูกเป็นเดือนนะครับผมมีเหี่ยว
โอ้
เนี่ยตัวเนี่ยมันดี
สุดยอด
ต้องไม่ได้ดินกันเหี่ยวขึ้นเงิน
มีแต่รถบ้านเฮาแม่นบ่พ่อนี่
เป็นเดือนครับ
รถบ้านเฮาเอง
จุ่มห้า
ซอยกันแม่นบ่มาซอยกัน
เน็ตไปได้ดินต้องปลูกเป็นเดือนผมมีเหี่ยว นี่แหละมันดีมองนี้ครับ
เบิ่งแปลงพุ่นแปลงพุ่นเพิ่นบ่ได้ใส่ของเฮาเด้
เดี๋ยวมันดกเป็นแต่ได้แต่ว่าเผ็ดที่เก่านะครับบักพริกกับเผ็ดที่เก่า เมื่อวาน
ภูมิใจหลาย แปลงได้ใส่
เอ้ยราคานี้เปล่าไปยัง
นะคนอ่อนซ่อนน้ำ เพราะว่าหัวน้อยๆมากลายเป็นหัวใหญ่
ถาม
ปีนี้ปีหน้าเนี่ยพอผู้ซอยเราจะได้หลายกว่าเก่าเพราะหยังเพราะว่าเราจะคัดเอาพันธุ์ของเจ้าของเองเลย
สุดท้าย จากราคานี้เป็นราคานี้มือนี้มือเดียว
เนี่ยแม่ เนี่ยมันจะดีปีหน้า เพราะว่าแกจะคัดเอาพันธุ์ไว้พิเศษ
นะครับ
เนี่ยคัดเอาพันธุ์ฟังผุน
วันนี้เราลงภาคสนามเต็มรูปแบบนะครับพี่น้อง
เอาพันธุ์ของเจ้าของเองเอาพันธุ์หัวใหญ่ๆนี่ไว้ที่เฮ็ด
โคราช
แม่นฟังผุนเราจะเอาไว้ถ้าเอาพันธุ์เอง เพราะว่าปีกายพันธุ์มันขี้ลายอีหลีผมได้ถ่ายรูปไว้อยู่
สุดท้ายเร็วเหลือ3 ขวดสุดท้าย อาจารย์บอก
<laughs>